สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับวันนี้พาทุกท่านพบกับการรีวิวสินค้าจากร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เช่นเคยนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยและถ้าหากท่านไม่อยากพลาดในคลิปวิดีโอใหม่ๆสินค้าใหม่ๆรับชมได้ก่อนใครก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งมาด้วยนะครับ วันนี้พาชมเป็น power amp จากแบรนด์ Royal นะครับนี่หลายคนถามหานะครับแบรนด์นี้ Royal ตัวนี้เป็น เอส หนึ่งพันสองร้อย นะครับ Royal เอส หนึ่งพันสองร้อย นะก็ถือว่า ใช้ดีนะครับรุ่นนี้ถือว่าใช้ดีเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่ทุกวันนี้นะครับยังเป็นที่นิยมอยู่เสมอสำหรับ Royal เอส หนึ่งพันสองร้อย นะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่ารุ่นนี้เสียงดีมากนะครับรุ่นนี้เสียงดีมากแล้วก็แรงนะครับแรงดีเสียงดีนะครับแล้วก็ถึกทน นะใช้งานง่ายสำหรับรุ่นนี้นะครับการดูแลก็ไม่ได้จุกจิกอะไร การออกแบบข้างในก็ทำมาอย่างดี วงจรเขาจะ ออยู่ข้างล่างนะครับวงจรจะอยู่ข้างล่างจะหงายแผ่นซิงค์อลูมิเนียมระบายความร้อนขึ้นมาแบบนี้วงจรอยู่ข้างล่างก็เลยไม่ได้ พบเจอกับเรื่องของฝุ่นสักเท่าไหร่นะครับ ข้างบนที่เรามองเห็นก็จะเป็นพวกหม้อแปลงนะครับชุด supply ชุดป้องกันลำโพงนะครับที่มองเห็น อ่าแล้วก็พัดลมเขายังใส่มาให้ถึงสี่ตัวนะครับก็คือหน้าหลังเลยนะครับพัดลมหน้าหลัง หม้อแปลงตัวนี้ให้เป็นหม้อแปลงซีคอแล้วก็ลูกใหญ่ด้วยนะ โรเยนโรเยนจะให้หม้อแปลงมาลูกใหญ่ทุกรุ่นนะครับสำหรับโรเยนนะครับนี่ดูแกนหม้อแปลงนะครับนี่ แกนหม้อแปลง หนาตึ๊บนะครับนี่ แกนหม้อแปลงหนาตึ๊บนี่มองไม่เห็นถึงข้างล่างเลยนะครับแกนหนาตึ๊บเลย สำหรับโรเยนนะครับนี่ คาปาสี่ลูกนะ ทรานซิสเตอร์เขาจะเป็นทรานซิสเตอร์ตัวใหญ่เริ่มเทิมเลยนะครับจะเป็นทรานซิสเตอร์อ่าซิงเกิลตัวใหญ่นะครับเป็นเจ้าตัวปลากระเบนตัวใหญ่นะครับสำหรับรุ่นนี้ใส่มา อ่าเสียงจะออกหนาๆนะครับออกหนานะครับ ถ้าเอาไปขับ sub bass ก็จะลูกใหญ่ขับกลางแหลมก็จะออกหนาๆนะครับ หนาๆออกโทนสว่างนะครับ เสียงใหญ่ๆแต่ว่าอ่านุ่มๆนะครับนุ่มๆสว่างๆนะครับถ้าเป็นขับกลางแหลมนะ ด้านหลังนะครับรุ่นนี้ช่องต่อสัญญาณ input ให้มาเป็นแบบ jack phone นะครับ jack phone นะรูกลมๆแบบนี้นะครับช่องต่อสายลำโพงก็มีให้ใช้งานทั้ง speakon แล้วก็ขั้วดำแดงแบบนี้เลย นะ เครื่องนี้ก็สภาพสมบูรณ์ พร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับข้างในก็จากที่ดูๆก็น่าจะยังเดิมอยู่นะครับจากที่ดูก็น่าจะยังเดิมอยู่นะครับท่านไหนสนใจนะท่านนี้สิบแปดข้างละสองเล่นได้สบายเลยนะครับสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วข้างละสามเล่นได้แจ่มๆนะครับ ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ส่งให้ฟรีแบบโอน ถ้าเก็บปลายทางมีค่าบริการเพิ่มอ่าท่านไหนสนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สอง เจ็ด แปด ร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโอนะครับสำหรับเบอร์นี้ จะโทรมาโดยตรงหรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้ จะโทรมาโดยตรงหรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้สำหรับเบอร์นี้นะครับท่านไหนสนใจเนาะ Royal S หนึ่งพันสองร้อย เครื่องนี้ก็โทรเข้ามาได้นะครับ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวจะลองเสียงให้ชมนะครับลองเสียงทดสอบการใช้งานว่ามันใช้งานได้ปกติจริงๆนะครับ ตัวที่เราขายไม่ได้ว่าบอกว่าใช้งานปกติแล้วมันก็ใช้งานปกตินะครับอันนี้ก็ใช้งานปกติจริงๆเดี๋ยวมาลองเสียงให้ชมนะครับนี่ใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดสวิตช์ขึ้นก็พัดลมหมุนทุกตัวนะตอนนี้พัดลมหมุนทุกตัว แล้วก็มีไฟ on ติดขึ้นมานะครับฝั่งละหนึ่งดวง เวลาเล่นเพลงก็จะมี volume เอ้ยก็จะมีไฟวิ่งนะครับ นะค่อนข้างที่จะแรงนะเครื่องนี้นะครับ มาฟังเสียงกัน อันนี้จะเป็นกลางแหลมนะครับอันนี้เป็น sub bass นะไฟก็เลยวิ่งไม่เท่ากันนะครับหลายคนสงสัยครับขออธิบายสักหน่อยนะ สิบแปด นิ้วข้างละสองแรงๆเลยนะเครื่องนี้ท่านไหนกำลังหาอยู่นะครับเป็น Power Amp Class เอ บี จากแบรนด์ Royal นะครับชื่อรุ่นว่า เอส หนึ่งพันสองร้อย อ่าราคาขายอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทส่งให้ฟรีแบบโอนถ้าท่านไหนไม่สะดวกโอนทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางแต่ว่าจะต้องออกค่าส่งเพิ่มเติมนะครับสำหรับท่านที่เก็บเงินปลายทางท่านไหนสนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สอง เจ็ด แปด ร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับคนที่กำลังมองหาเนาะ Power Power Amp Royal เอส หนึ่งพันสองร้อย นะฝากไว้ประมาณนี้นะครับเครื่องนี้ก็ใช้งานได้ปกติตามที่ได้ทดสอบให้ชมไป นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกความคิดเห็นสำหรับคลิปนี้ก็จากลากันไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ